เมื่อวันพ่อปีที่แล้วนะฮะก็ ผมยังไม่มีโอกาสออกมายืนรับของขวัญนะครับแต่ว่าเป็นคุณพ่อนะครับที่คุณพ่อได้มีโอกาส มาที่คริสตจักรในวันพ่อในช่วงเช้า แล้วก็ได้ใช้เวลากับพี่น้องที่นี่หลายๆคนเลยนะครับ เป็นช่วงเวลาสุดพิเศษที่คุณพ่อได้รับความรักจากพี่น้องคริสเตียน นะครับได้รับความรักจากพระเจ้าได้ใช้เวลาในวันพ่อ ที่มีคุณค่าที่สุดไม่ใช่แค่กับตัวคุณพ่อเองกับตัวผมเองด้วย ตอนที่ผมยืนข้างล่างก็เสียดายนะครับที่ผมไม่ได้ยืนคู่คุณพ่อของผม เราก็ คิดถึงคุณพ่อแต่สิ่งสำคัญสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ชีวิตของเรามันจะมีช่วงเวลาหนึ่งครับที่มันต้องเกิดขึ้น มันจะมี กาแฟแก้วสุดท้ายที่จะได้ดื่ม มันจะมีอาหารมื้อสุดท้ายที่ได้ดื่ม ได้กิน มันจะมีกอดครั้งสุดท้ายที่เราจะได้กอด มันจะมี การนมัสการครั้งสุดท้ายที่ได้ร่วมนมัสการ และมันก็จะมีวันพ่อครั้งสุดท้ายของคนคนหนึ่ง นั่นคือวันพ่อสุดท้ายที่คุณพ่อชุมพลเสนากร ได้ผ่านลุล่วงไปแล้ว วันนี้คุณพ่อก็ส่งต่อความเป็นพ่อมาถึงชีวิตของผม ให้ผมได้เป็นพ่อของน้องยาดา ผมอยากขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นภาพที่เป็นความทรงจำที่ดีมากที่ผมได้กอดคุณพ่อตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณคนที่ถ่ายคลิปวิดีโอให้ด้วย ไม่มีใครทราบว่าจะเป็นคลิปสุดท้ายจริงๆที่ผมได้กอดคุณพ่อ นะครับและหลังจากนั้นช่วงเย็นช่วงค่ำคุณพ่อก็เสียชีวิต พี่น้องครับเหนืออื่นใดเลยครับสิ่งเหล่านี้จะไม่มีค่าเลย จะไม่มีความหมายเลย จะเต็มไปด้วยการสิ้นหวังจะเต็มไปด้วยบาดแผลมากมาย ถ้าเราไม่คืนดีกันครับ ผมกับคุณพ่อเนี่ย รักกันนะฮะ แต่ก็มีช่วงที่เราเกลียดกัน ทะเลาะกันเคยจะชกต่อยกันหยาบคายต่อกัน แต่โดยพระเยซูคริสต์ครับเมื่อพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของผม ผมเปลี่ยนผม ผมอภัยผม และบุคคลแรกที่ผมอภัยก็คือคุณพ่อผม มันเลยเป็นช่วงเวลา5ปีสุดท้ายที่เราได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข เป็น5ปีที่เราได้มีโอกาสสำแดงความรักกันและกัน และผมเชื่อว่า พระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงครับ พ่อผมก็เหมือนนักโทษคนนั้นแหละฮะที่อยู่บนกางเขนเหมือนที่อาจารย์กระจรเทศนา แล้วเขาเลือกที่จะร้องขอพระเจ้า เพราะเขารู้ว่าตัวเขาเอง ไม่ได้มีคุณงามความดี ไม่ได้มีความชอบธรรมในตัวเขาเอง เขาไม่สามารถที่จะไปถึงสวรรค์ได้ แต่โดยพระคุณและพระสัญญาของพระเจ้าที่ผมบอกว่านี่เป็นความจริง ทำให้คุณพ่อผมได้พบกับพระองค์และได้อยู่กับพระองค์ในวันนี้ แต่สิ่งที่ยากสุดไม่ใช่คนที่จากไปครับคือคนที่อยู่1 ปีที่ จริงๆพรุ่งนี้น่าจะครบพอดี1 ปีเลยนะครับเป็นช่วงเวลาที่ไม่ง่ายจริงๆสำหรับครอบครัวเรา โดยเฉพาะขณะที่ภรรยาก็ต้องตั้งครรภ์ด้วย ผมเองหลายครั้งก็แอบจอดรถหน้าบ้านแล้วก็ร้องไห้คิดถึงคุณพ่อ ไม่ง่ายครับแต่มันมีความหวัง แต่ผมก็เชื่อว่าผู้เชื่อทุกคนที่นี่พี่น้องที่นี่ ที่ได้เจอคุณพ่อก็รักคุณพ่อและก็คงคิดถึงคุณพ่อ รักษาความเชื่อไว้นะครับอย่าทิ้งความเชื่อเพื่อเราจะได้พบกับคุณพ่อบนสวรรค์อีก ในเรื่องของวันพ่อครับ ถ้าเกิดเราอยู่ในฐานะลูกและเรารู้สึกว่าเรายังมีความรู้สึกบางอย่างที่ เป็นการให้อภัยคุณพ่อไม่ได้คุณแม่ไม่ได้หรือคนรอบตัวที่เรารักและยังให้อภัยไม่ได้ ผมอยากหนุนใจท่านครับ เราไม่รู้ครับว่าวันนี้จะเป็นวันพ่อครั้งสุดท้ายเหมือนคุณพ่อชุมพลหรือเปล่า ผมอยากให้ท่านได้มีโอกาสอภัยให้กับคนเหล่านั้น หรือถ้าท่านเป็นคุณพ่อและท่านรู้สึกท่านมีความบาดหมางกับภรรยาหรือกับลูก ก็อยากให้ท่านอภัยเขา ใช้เวลาสุดท้ายบนโลกนี้ครับ ด้วยการอภัยกันรักกัน เพื่อท่านจะได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบที่ผมผ่านมาได้อย่างมีความหวัง เพราะถ้าเรายังคงเกลียดชังเขาอยู่เมื่อเขาจากไปครับพี่น้อง